รถเก๋งอีโคคาร์สุดประหยัดนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ทรงสวยน่ารักนะคะ ขับรถ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ มีปุ่ม Push Start เป็นเก๋ง ห้า ประตูนะคะ ขับง่าย ขับคล่อง สบายคล่องตัว เครื่องยนต์ก็ประหยัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อยู่แถวสี่แยกหนองสำโรง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เครื่องดี เกียร์ดีนะคะ กุญแจรีโมทค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อค มี Airbag คู่หน้านะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับมุมไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ สภาพดีอยู่ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รถโดยรวมพร้อมขับพร้อมใช้เลยค่ะทุกท่านดูเบื้องต้นจากรูปได้เลยนะคะ เพราะอะไรก็ยังมีให้ค่ะ อุปกรณ์ช่วยเหลือก็ยังอยู่นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ แนะนำให้ไปดูเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจและความสบายใจของตัวท่าน ทางเราก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมตามที่ผู้ขายลงไว้ หากท่านโทรไปขายแล้วนะคะ ให้ท่านคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดเซนเซอร์เบอร์โทรให้นะคะ สวัสดีค่ะ